จ้าครูน้อยร้อยเอ็ดจ้ามื้อนี้มาขายของอยู่บ้านไผ่จ้า
วันนี้วันที่เท่าไหร่
ลูกค้ากำลังแตกขย่อยมาก
วันนี้วันที่สาม
วันนี้วันที่สามของเดือน
สิงหาหกแปด วันนี้มารูดบัตรนำ
ของแม่เท่าไหร่ก็เท่านี้
ร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้ากับยี่สิบร้อยสี่สิบห้าบาทจ้ะแม่ อุ้ยก็ให้ใบใหญ่จ้ะ
นี่จะเป็นไงกว่านี้อีก
เอาล่ะ
แหลกครับแหลกกันไหมค่ะ
พาเหมือนกันเนาะ
แหลกเลย
เขาไปหาสิบให้หนูมาหนูสิเอาให้ห้าร้อย
เอาบอกอ่ะ อ่ะ ไปกันเนาะ เอาแม่ ร้อยสามสิบห้าเนาะ
ไปซื้อปลาทูป่ะล่ะซื้อแล้วป่ะ
เอาของเท่าไหร่ก่อนเนาะ
ปลาทูอร่อยอร่อย
ร้อยสี่สิบห้าเนาะอันนี้
เข่งละเศร้าบาทวะติ เราขายถือ
ร้อยสี่สิบห้า
ไอ้หอดคลิปเดียวลงอีกโอ้ย
ยูทูบตัวมากใบหาที่สองใบแรกที่เรา
มันบ่มี มันมีแค่นี้มีแต่แบงค์ร้อย
อะไรไม่ใช่โปวะไม่ใช่โป
ไม่เต่า
อาทิตย์อ่อนเลย
ทอนให้ยายเนี่ย
แต่ดูดู
สามสิบห้าบาทของยายร้อยหกสิบห้า
ทอนสามสิบห้านะจ๊ะ
เขาหนึ่งแล้วก็มวยเขาหนึ่งกันนะเจ็ดแปดพันเขาหนึ่งกัน
เดี๋ยวได้ล่ะ
นี่ก็มอมีดวงเบี้ยดวงของนาวคือ
ทอนสามสิบห้า
เดี๋ยวขันแอร์ก้อนดอกมอแล้ววะ ต่อไปก็เลือกกับแอร์ก้อนไม่เท่ามันก็จะไป เดินแล้วก็ หัวเนาะ แอร์แอร์แอร์ก่อนนี่ ต่อไปนะใกล้จะแต้งนะฮะ
สิบยี่สิบจ้ะ
แป้ง มาแต้งดอกแม่ต่อไปเจอ
สามสิบห้า
จักบาทไง
เดี๋ยวได้จ้า
ได้ดอกเล็กน้อยสมัยนี้มีเมียบ่มีลูก
สามสี่ห้า ไปช่วยงาน
ยายมาซื้อป่ะยาย
เอาสิไปกินหมาก
ฮะ
ซื้อแล้วมื้อนี้ ดำหน้าได้หลายแล้ว ก็แม่ต้องมาขายของเดือนหนึ่งดำหน้าเดือนหนึ่ง
ของชื่อกินก็บ่มีอยู่นี่
อืม
เออชอบได้เฮ็ด อย่างว่า รายได้เรียนเป็นอาทิตย์แล้ว ห้องมาอยู่แล้วเมื่อวานเอาเนี่ยหมูบัดบัดมัน ย่ำลำข้างที่มองหม
อืม
ไอ้ลูกมาว่ามาก้อนนั่น เอากับข้าว
ขายถืออยู่เนาะ สามเข่งห้าสิบจะได้ ปน
จักบาทครับ
ห้าสิบบาท
ปลาทูสามเข่งห้าสิบ
ห้าสิบบาทอืม
ตัวใหญ่อยู่เดะเนาะ
พ่อกินอยู่จ้า
ฟังชอบเพลงก็ห้าเพลงเจ้าเจ้าห้าสิบบาทสามเพลงนั้น
อืม
อืม
ตัวน้อย
เนาะยายเนาะถูกอยู่เนาะ
เออตัวน้อยอันนั้น
พ่อกินอยู่
โจเพลงยี่ห้า
เขาเย็ดซุกมาให้เรียบร้อยแพ็คย่างด้วย
อืม คนก็กำลังทยอยมา เพิ่งมาตั้ง
ไก่แห้งเลย
ไกลแรงมื้อนี้
มาสวยนำ
สิบกว่ากิโล
เอามานี่ เขียน
หึ
สามสี่ห้าห้า
จะมาเจ้ามาเนี่ยใกล้ว่าจะได้ไปตัวก็
การ์ตูนจี้หรอทุก
นายแต่เจ้า
มองพวกเยีย
ให้ไปที่ปอเขาก็ชอบว่ามุ่งเลยอามเธอ
ให้ต่อเจ้าตลาดนัดยังไงกัน
ในปอเดมาแล้วที่เจ็บดูแลเธอ
อยู่ตลาดนัดเลยต่อ
เออให้ผมเคยที่ตลาดหนักตลาดให้ผมเคยเปิดตลาดมันให้ตัวออกจากแอมมันอันกล้วยดังเปิดแทบดังเปิดตลาดเออ
เออเนาะ
เออคันบ่กล้วยมันได้ไปอีดีเลย
เออเออแมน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 
คันกล้วยเราได้ไปแน่เลยตลาดนะคุณพ่อนั่น
เอฟ ซีฟังหูเรื่องบ่จ้ะอันนี้เป็นภาษาส่วยบ้านไผ่เด้อจ้ะ
อา
ส่วยบ่
ช่วยช่วย
ภาษาส่วย
ส่วยเด้อจ้ะ
สันเขมรก็พู้นเมืองหลวง
อ่าอ่า
ใช่ค่ะว่าอันนี้
แปลกับว่าไดแปลว่าหยังว่าหันเว้าว่าหัน
สงสงครามที่มาอีกแล้วบอก
โอ้เอาเว้าไปเลยสงครามสิมาอีกแล้วบ่ค่ะระวัง
อ๋อ
เออ
สิอ่ะ
ได้ยินลูก
แปลได้จับใจความได้ว่าสงครามสิมาอีกบ่
เออ วันที่คนว่าสิมาอีก
ได้ข่าวว่ามาอยู่ได้ข่าวอยู่
เออ
แต่ว่ามันสิแม่นบ่ถ้าเบิ่งก่อน
เว้ยอย่าให้แม่นลายเถอะ
อย่าให้มีเถาะเนาะ
เออยาน
แม่น
อย่าให้แม่นเนาะ นั่นเขานั่นก็มา จะมาเกินบ่ฮู้ดอก
โอ้
จากว่าเต็มจากว่าเกินบ่ฮู้
โอ้เราถือสมุดเราสิมาสำรวจ
เออเขาสิสำรวจแผนที่เขา
ก็ได้ในคุกน่ะ เศร้าหาจ้ะ
บ่ว่าเขาบ่ได้อันนี้เลานั่งอยู่หน้าบ้านเดะผมโฆษณา
เศร้าหาจ้ะ
เออแต่น้องอันมอนเบอร์บ่คันคนห่วยบ่ แต่จอดจอดตรงว่าจอดตรงตรงจอดจอด
สาม เอาเอามามาบ่ กาแฟเด้
เฮ้ยบ่กิน
มามาไปหลาน
มาม่ากับบ่กินร้านกับบ่อยู่อยู่คนเดียวได้นี่
อยู่คนเดียว
เออ
ชูรสน้ำปลาเด้
ยาสะสมก็เอาไว้แล้ว
เอาชูรสบ่เอาบ่
รถก็ยัง
ยังยังมืด
ก็ยังว่าบ่ขาดอันตี บ่สิเอาแพบก็บ่มี
ซื้อแฟบขายมาได้
เออ อันแพบพี่ก็จะเอาแพบ
ได้สิมาเป่าให้มาฟัง
สองร้อย
หาคิดให้ยายหน่อย
บ้านเอาพวกเนาะ
อืม
ตะหลิวซาวห้า
โอ้ยยี่สิบบาทเขาก็ยากกันแล้วเนาะ
อืมแม่นอยู่
บ่ผงวิเศษบ่ผงวิเศษเอาบ่นั่นน่ะ เจ็ดสิบบาทของยายเจ็ดสิบบาท ว่าเป็นคนไปหน้าเหมือนไปดำหน้า
จ้ะ
ของแม่จ๊ะ จ๊ะบาทก็ว่าให้เขาคิด
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบบาทของแม่จ๊ะ แม่จ๊ะแปลว่าหยังยายหูบ่
บ่ฮู้ดอกแล้ว
อ่ะภาษาเขมร
แม่จ๊ะก็คือแม่ยาย
แม่ยาย
จ๊ะ เอาเอาเอาคือพอ
อืม
เอา เอา ครับช่วยวางได้ค่ะ ยายภาษาช่วยเอิ้นจังได
ว่ายายสิ
ยาย
โอ้ว่ายายเฮียนนี่บ่ว่ายายซื่อเนี่ย
เออ
เออ
ว่าไม่ใหญ่
แม่ยาย ว่าเป็นบอกคือเป็นภาษาสวยไปเลย
เออไม่ใหญ่
อืม
ว่ายาไม่ยา
บ่ บ่มันมีคำมีมีคำสวยบ่ภาษาสวยคำว่ายายยาย
ก็ว่าไม่ใหญ่
โอ้
อันนี้เศร้าบาท อันนี้สิบบาทเป็นสาม อันนี้จักบาทจ้ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามสิบบาท
สามสิบบาท
สามสิบบาท สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดสิบบาท
มันลืมไป
วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าที่หกนี่แหละเนาะให้เนาะ รูดบัตรประชารัฐ หลังจากนั้นก็หมดแล้ว
เอาอีกอันนึง
เออนี่
นั่นละถุงละสิบบาท
นี่
จ้าถุงละสิบบาท
ไอ้ไอ้เช้า
กันน่ะเราเอาอีกบ่ฉันหรอกมันเหลืออีก
บ่ ถุงละสิบบาทบ่
ยาย จ้า
เอาอีกเลยมันลดราคาตัวยาย
เอาเลยขายดีก็ขายหมดมือละลัง
อืม
มันก็ใส่ดีอยู่ แต่แม่นเอาไปใส่อันแต่ถ้าไปซื้อสั้นไล่มันก็เป็นสี่สิบบาทมั้งหก
ตัวนี้ตัวนี้มันขาวๆ
ถุงละสิบบาท
แล้วจะเกาะยายทำไมนี่อยู่ห่างๆยายก่อน
เจ็ดแปดสิบมันบ่แห้งมันสั้นไล่ ใส่ดีด้วยกัน
เด็กๆ
บายบายด้วยบายบายเออบายบายกล้องเลย
บ๊ายบายกล้องหน่อยแล้ว สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้า
น่ะเห็นนะ สวัสดีจ้าอุ้ยน่ารักน่ารักนี่หัวหน้าห้องมาเนี่ย
สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ
สวัสดีครับเออหัวหัวหน้าห้องก็เลย
มะนาวห่อง
อืม
อันนี้เท่าใดน้ำยาน้ำยาปลาผ้านุ่มไหม
ยี่สิบบาท
อืม
เดี๋ยวให้ป่านะ ถึงบาถึงบา
เอาเนาะเอาถึงไหม
อันเนาะ
อ่ะนอนี่ภาษาเขมรว่าบักลา ร้อยเศร้าหาบ่
ห่อละสามสิบห้าบาท
รู้อีกห่อละยี่สิบเอากี่ห่อถามยายดู
ถามยายอยู่
สิบห้าบาท
วิเศษนิยม
คนนิยมจริงๆมาขึ้นขายดีแบบ
บ่
เหลืองคนละชีซองสามซอง
เออมันขึ้นกันกับเรื่องคนร้ายอยู่
ไม่ได้ไปโดนนะเดี๋ยวเลย เดี๋ยวกี่บาทเนี่ย เป็นหยังดอกย่ามมันเขากับมาซอยเฮา
ยักซอยยักหัวเออ
เฮากับซอยเขา มันบ่เฮาก็จะไปเก็บผักกระถิน
เออเนาะมันงามงาม
อืม อย่ามันเฮา
เขาเห็นเขาบอก
ใส่ย่ายนี่ เอากัดสองรอบแล้วพอนะสาวเออหมา จ้านะอืมก็สมองหมาเนาะบ่ฮู้จักของ
กับข้าวจะกับข้าว หมดคนแล้ว
จ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ได้จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้จ้าครูน้อยร้อยเอ็ดจ้า บ๊ายบาย เก็บของจ้ะ คนหมดแล้วเก็บของกลับบ้านหิวข้าว วันนี้เราจะทำ ป่นปลาทู กินค่ะกับ ผัก กระถินริมรั้ว แซ่บๆน้ำกันนะจ้า